โคครับ อยู่ล่างนะ ลอยไกลๆ พุ้นครับ ลองมึงนี่ คือฟุกเนาะ ของพรานเอกครับ มาถึงแล้ว สั่งแต่วันก่อน ยิงปลากันครับ ไปทดสอบแว่นกัน ตัดแสงได้จริงไหม มาครับ มาตามลุ้นเบิ่งบัดนี้ ขึ้นมาแล้ว แต่ผมได้หันหน้ามาทางนี้เด้อครับเด้อ ผมนั่งหันหน้ามาทางนี้ล่ะ มายามใดก็หันหน้ามาแต่ทางพี้ล่ะผม เพราะว่าผมยิงขวาบ่ถนัดเนาะ ถ้ายิงขวาผมต้องหันหน้าไปทางหลัง นี่ผมก็พามายิงปลาอยู่หมายคลองหลังบ้านนะครับเด้อ หมายต้นบักเดื่อ ขึ้นมาคือบ่เห็นมีโตบัดนี้ มันขึ้นมาได้เหรอ ตอนบ่ขึ้นคือเห็นดีแท้ ตั้งปลาตัวบ่ใหญ่ครับพี่น้อง ผมก็บ่รู้ว่าเสียงบรรยายผมมันสิดังชัดเจนบ่ ดังแฮงบ่ จั่งใดจั่งใดก็คอมเมนต์มาบอกผมแหน่เด้อครับเด้อ จะได้แก้ไขปรับปรุงใหม่ ถ้ามันบ่ดี จะได้หาวิธีใหม่ครับ เพื่อให้พี่น้องได้ยินเสียง นี่ผมตัดให้สั้นลงเลย โอ้ แม่นปลาบ่วะน่ะ อยู่ลึกๆ พุ้น เป็นเขียวๆ อยู่ลึกพุ้น โบนๆ อยู่หลัง อยู่ลึกพุ้น มันปลามันคือบ่ขึ้นมาสูงๆ แหน่ เว้าดังบ่ได้ครับ แค่ดิ้นตัวแฮงนี่ปลามันก็เห็นแล้ว ตอนขึ้นมาเห็นอยู่พุ้นครับ ทางกิ่งไม้พุ้น ทางกิ่งไม้พุ้นครับ แต่มันอยู่ลึกๆ พุ้น เขียวๆ อยู่ลึกๆ พุ้น ผมยังบ่ทันได้นั่ง แต่ตอนนี้มันลงไปแล้ว ครับ ตามลุ้นมาครับ มานบ่มื้อนี้ ลมก็สิมีอยู่ได้ครับ มื้อวานนี่ ลมแฮงอีหลี ปลาจนบ่ลอย มามื้อเช้าก็ยังแฮงคือเก่า ผมก็เลยได้ออกมาช่วงเที่ยงๆ ครับ ไม่งั้นเราก็ออก หมายก็ออกมาเที่ยงทุกมื้อแล้วครับ ช่วงนี้ มาแต่เช้ามันบ่ขึ้นครับปลา ปลาค่อปลานิลมันบ่ขึ้นเลยแถวบ้านผม นอกจากแดดร้อนๆ มันสิขึ้น ครับ ตามลุ้นมาครับ ถืกบ่ เอ้า ปลาคือไปจังซั่น คือฟาดน้ำไปจังซั่น โอ้ ปลานิลตัวงามเติบ ยิงบ่ถืกเลย เป็นทรงนี้เนาะมื้อนี้เนาะ ตายเลยครับนั่น ลอยลึกๆ พุ้น ถ่ายบ่ทันหรอกครับ ปลามันลอยลึกโพด มันไล่กันมาสองตัว ปลาตัวผู้ กดกล้องก็บ่ทันหรอก จะเปิดก็บ่ทันแล้วเมื่อกี้นี่ บ่รู้ว่านี่สิถ่ายติดบ่ โอ้ ลึกๆ พุ้น ยิงกดใส่ตั้งลึกเนาะ ยิงก่อนรถแล้วมันลอยไว นี่ครับ กลางตัวเป๊ะเลย ตัวบ่ใหญ่ มีสองตัวครับ มันลอยไล่กันมา มาแล้ว แต้มแรกเนาะ เปิดกล้องบ่ทันก็ยังวะ เป็นแบบนี้ โอ้ ตัวงามอยู่เด้เลย นี่ครับ ตัวงามอยู่ ปลาตัวแรกเนาะ เดี๋ยวครับ แป๊บนึง พลิกด้านใหม่ก่อน ครับ ตัวสวยๆ ครับ รำคาญเสียงเครื่องตัดหญ้าเด้อครับเด้อ เพิ่นตัดหญ้าอยู่ฝั่งนั้น ตัดหญ้าข้างป่าอ้อย เปิดไล่กันออกไปแต่พุ่มนี่ครับ พุ่มตรงนี้ครับ ไล่กันไปพุ้น ไปต้นน้ำพุ้น บัดกลับออกมาผมเห็นตัวเดียวบัดนี้ เปิดกล้องแต่อยู่พุ้น มันได้ยิงกับพี่ ปึ๊บ ถ่ายบ่ทันครับตอนนี้ มันไวโพด มันลอยไว เก็บปลาก่อนครับ มันๆ ครับ แต้มแรกมาแล้ว ถ่ายบ่ทันอีหลีหมด กดกล้องบ่ทัน โอ้ เป็นฝูงเลยครับบัดนี้ ไปพุ้นอีกฝูงหนึ่ง ลงมาตรงนี้อีกฝูงหนึ่งครับ ลอยอยู่นี่ แล้วมันตัวบ่ใหญ่ครับ แต่ผมเห็นตัวแดงๆ อีกตัวหนึ่งอยู่ ตัวที่มันไล่กันคู่กับตัวที่ผมยิงได้เมื่อกี้นี่ มันลอยเข้าไปตรงนั้นครับ ลอยมาแต่พุ้น ยิงบ่ทันครับ ลึก ลอยลึกแล้วก็ลอยไว แต่มันตื่นหยังกะด้อกะเดี้ย โอ้ เครื่องตัดหญ้านี่ก็ได้ มามันใส่ยามแดดฮ้อนๆ นี่เด้เนาะ ผมก็ลอยเขาเข้ามาใกล้ๆ นี่ครับ มานำทางใต้นี่ ปลานิลตัวใหญ่ตัวนั้น ยังบ่เห็นครับช่วงนี้ เอา ตามลุ้นเบิ่งครับ เพื่อได้มีช็อตยิงให้เบิ่งแม่จักบาด พุ้น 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 อยู่พุ้นครับ ไปแล้ว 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 โอ้ ลงลึกแล้ว ลงลึกซ้ำ ยิงบ่ทันเลย ขึ้นมาสูงเด้อนี่ ไปแล้ว มันไวครับ ไวแล้วก็ลอยลึก หรือมันคนละโตกันก็บ่รู้ กับโตที่ผมเห็นอยู่ทางนี้ จักมาพี้แต่ตอนใด เอ๊ะ หายไปจ้อย มากับฝูงปลาน้อยครับ มันแฝงมากับฝูงปลาน้อย หางบักอย่างแดงเลย ปลานิลตัวผู้ มันสิพ้อมันอีกบ่ สิยิงกลับนี่ก็ยิงบ่ได้ จมลง จมลงเลย โอ้ย อยากไล่เสียงเครื่อง มีลอยไกลๆ พุ้นครับ ลองมึงดิ คือฟลุกเนาะ ถืกอีหลีครับ ทางไกลนั่น แม่นแท้วะ ฟลุกแม่นแท้วะ ปาด ยิงถืกเสย ไปไกลๆ ก็ยิงบ่ถืก ไกลๆ พุ้นก็ถืก มา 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 อย่าหลุดนะ โอ้ย อย่าหลุดนะ ปาด เก็บผักบุ้ง จักถืกส่วนใดครับ โอ้ ได้กินบ่เนาะบัดนี้ เก็บผักบุ้ง ปาด ยิงตั้งไกลถืกเสย แม่นบัก 25 เมตรบ่นะ เทื่อได้เป๊ะแท้วะ มาเด้อ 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 อย่าขาดนะ บ่รู้ในกล้องสิเห็นบ่เนาะ ตอนยิงถืก อุ้ย มันถืกส่วนใดวะ แตกแล้วนี่ไม้ ไม้แตกแล้ว คือผักบุ้งถืกฮื้อไปแล้ว โอ้ย สุดยอดเลย เขาแม่นเข้าหัวมันบ่น่ะ ข้างหลังขึ้นบ่ เดี๋ยว โอ้ ดิ้นละ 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 ปลาตัวใหญ่เติบตัวนี้ โอ้ย ลูกดอกไปอยู่พุ้น โอ้ย เดี๋ยว โอ้ย ปลดเอาผักบุ้งออกก่อน ปลดยิงแม่นแท้วะ <laughs> ฟลุก โคตรฟลุกเลยครับ ยิงตั้งไกลถืกเสย แรกว่าสิบ่เปิดกล้องแล้วล่ะ ย้านบ่ถืก ยิงถืกอยู่ แป๊บหนึ่งเด้อครับ อุ้ย อุ้ย แป๊บหนึ่ง โดนๆ พุ้นละ โดนเติบพุ้นละ เสียสิแล้วนี่ ขี้หญ้าติดมากับลูกดอก เจ็บ ครับ อุ้ย ครับ เข้าหัวเลย มันหันหน้าไปทางพุ้นเนาะ ทางขวา ตกใส่หัวพอดี สอดออกข้างปากนี่ โอ้ แม่นแท้วะ แม่น ฟลุกได้แม่นแท้วะ นี่ครับ แต้มสองก็มาแล้ว มันๆ ครับ ตัวน่าจะเท่าๆ กันกับตัวที่ได้ตัวแรก ยิงใกล้ๆ บ่ถืก ยิงไกลถืกเสย โอ้ย จั่งแม่นคักเนาะ ครับ ตามลุ้นต่อครับ นี่ก็เริ่มเงียบแล้วล่ะ เริ่มเงียบแล้วล่ะครับ ปลาก็ได้ เดี๋ยวตามลุ้นเบิ่งต่อครับ อีกสักพักหนึ่ง ผมมีกระย้ายหม่องครับ ครับ พี่น้อง ตอนนี้ผมก็นั่งมาโดนแล้วล่ะครับ นั่งมาประมาณได้เกือบๆ จะชั่วโมงหนึ่งแล้วครับ นั่งจนขาชาครับ นั่งจนเลือดบ่แล่น <laughs> จนขาชาอยู่เทิงต้นไม้นี่ ปลาก็เงียบแล้วครับ บ่ขึ้นเลยบัดนี้ นั่งมาโดนแล้ว บ่เห็นมีจักตัวเลย ปลานิลใหญ่ตัวบักหางแดงๆ ที่ผมว่าสิยิงอยู่นี่ก็บ่เห็นเลยครับ จักมันไปไส บ่เห็นกลับมาเลย ครับ ไม้นี่ก็ได้สองตัวอยู่นะครับ สองตัวงามอยู่ น่าจะตัวเท่าๆ กัน งั้นผมว่าจะย้ายแล้วครับ ย้ายไปเบิ่งทางหน้าฝายครับ ทางเข้ามาพุ้น มื้อเช้านี่ก็ไปขึ้นเบิ่งแป๊บนึงแล้ว น้ำมันขุ่น จะไปเอางัวเอาควายไปแมบ ไปลงเล่นน้ำ หรือว่าคนมางมหอยก็บ่รู้ครับ น้ำมันขุ่นๆ ผมก็เลยย้ายเข้ามานี่ ก็ได้อยู่สองตัว เอายิงพลาด ตัวนี้นะครับ ยิงพลาดเสย จักแบบใด ไกลๆ ยิงบ่ถืก บัดที่ตัวอยู่พู้น 20 25 เมตร ถืกเสย จังบักสังเลย ครับ เก็บเครื่องเก็บของใหญ่แล้ว เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่หน้าฝายพุ้นโลดครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เข้ามาฮอดฝายตะวีแล้วครับ หมายที่ผมบ่เคยมานี่ ช่วงเดือนสองเดือนมานี่ มานี่บ่ได้ปลาจักโตครับ มาตามเบิ่งกันมื้อนี้ครับ มากับมีเสียงหมอลำนะครับเด้อ อยู่ทางหมู่บ้านอันเจ้าของที่แถวนี้แหละครับ ที่ตรงนี้แหละ ทางหมู่บ้านเพิ่นพุ้นเนาะครับ คนละตำบลกัน ตามลุ้นมาครับ ตอนขึ้นมากับพ้อปลาค่อน้อยตัวหนึ่ง ประมาณอาจจะ 3-4 ขีดอยู่ครับ ขึ้นอยู่พุ้น แต่มันบ่ทันได้เฮ็ดหยัง ขึ้นมานั่งกับพ้อโลด ขึ้นมาจิบมางับโลด พอแต่มาครับ ขึ้นมาจิบเลย ปืนบ่ทันได้ขึ้นอยู่ ตายยัง ปืนบ่ทันได้ขึ้น แต่ว่าพ้ออยู่ครับ มาเที่ยวมานี่ มาอยู่นี่ เห็นเกือบทุกมื้อครับ ที่มาเนี่ย ปลาค่อใหญ่ครับ สิอยู่นี่ อยู่พุ่มนี่ มันสิมีปลาค่อใหญ่ครับ แต่มื้อนี้เฮาสิพ้อบ่ มาตามลุ้นกันครับ สิได้ยิงจักบาทบ่ เป็นโลแล้วครับ แม่น้ำลงไปบ่ได้อยู่ครับ ตอนนี้มันหล่ม ก็ต้องหาเล่นนำฝายนี่แหละก่อน เพื่อหมาน เพื่อได้กับข้าวยามแลงครับ ตามลุ้นเบิ่งครับ สิหมานเพิ่มอีกบ่ ปลาสองตัวก็ติดกระเป๋ามานำพี้ อยู่คนใกล้บ้าน ค้านแวะครับ ค้านแวะบ้าน เตลิดมาเลย ยามมันค่ำก่อน ปลาก็เลยติดมานำบัดนี้ ผมนึกว่าปลาค่อ มาแม่ ตอนเปิดกล้องอยู่นี่ มันสิมาขึ้นให้เฮาเห็นเวลาเฮาเผลอครับ พอเฮาเหลียวไปทางอื่นนี่ เหลียวเบิ่งทางอื่นนี่คือจั่งซี้ พอเหลียวกลับมาบัดนี้ พ้อตอนมันลงแล้ว ปลาค่อตัวนี้ครับ โอกาสบ่มีจักดีครับ บ่มีโอกาสได้ยิงจักเทื่อ แล้วก็อยู่ตรงเงาไม้ตรงนั้น ตรงต้นไม้ต้นลมไปนะ อยู่ตรงโคนๆ มันน่ะ อีกตัวหนึ่งครับ ตัวบักใหญ่คือกันนะ สองตัว เบิ่งมื้อนี้เฮาสิพ้อมันจักตัวบ่ ตามลุ้นเบิ่งครับ ก็ตามลุ้นเบิ่ง สิหมานบ่มื้อนี้ โอ้ครับ อยู่ล่างน่ะ มันบ่ถืก มันบ่ถืก ถืก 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 ไปแล้ว ถืกไปแล้วตัวนี้ ถืกบ่ ก็บ่ถืกนะ บ่ถืกอีกแล้ว ถืก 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 ก็เปิดกล้องบ่ทันครับ อู้ หลุดไปแล้วมั้ง โอ้ อยู่ อยู่ โอ้ ตัวบ่ใหญ่ครับตัวนี้ อุ้ย หลุดไปซะเนาะ ถืกใส่เนาะ อย่าถืกมินเด้อ อย่าให้ถืกมินเด้อ นะ บัดนี้ อุ้ย โอ้ยเนาะ จักติดหยัง ตัวสวยอยู่ครับ ปาดเล็งหัว ติดหยังก่อนนั่น กลางตัวพุ้นเนาะ มันยิงแบบแนวดิ่งอยู่ เดี๋ยวครับ สมัยกัน นึกว่าหลุด ตอนแรกนึกว่าบ่ถืก ยิงไปแล้วเห็นตัวมันแล่นมาทางขวา โอ้ พุ้นตัวหนึ่งครับ พุ้นมาแล้วตัวหนึ่ง เอ๊ะ จิบลงไปแล้ว โอ้ย เอาบ่ทันแล้ว ขึ้นมาแม่ 6-7 ขีดได้อยู่ครับนี่ ผมว่านะ 6 ขีด มี 7 ขีดอยู่ บ่ฮอดโลครับ เนาะ นี่ครับ 6 ขีด 7 ขีดได้อยู่เนาะ จักสิดิ้นหยังหรอก ครับ ขึ้นมาอยู่ใต้นี่ พอดีหัวเพิ่นบังหญ้า บังหญ้าบัดนี้ เพิ่นบ่เห็นผม เล็งดีๆ โลดแล้ว เล็งคัดเอาดีๆ โลดแล้ว เล็งหัวมาถืกพุ้นกลางตัวพี้ เกือบบ่ถืกพี่น้อง เกือบบ่ถืกครับ หมานมาอีกแล้วครับ แต้มที่ 3 ครับของมื้อนี้ หมานแล้ว หมานแล้ว มีอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้นครับ เดี๋ยวผมสิใส่ลูกดอกชุดใหม่ รอเบิ่งอีกใหม่จักสักพักครับ ถ้ามันบ่ขึ้นแล้วมันค่ำก็สิได้กลับกัน ครับ ตามลุ้นต่อครับ แบตกล้องใกล้สิเบิดแล้วล่ะนี่ ไปครับพี่น้อง มันค่ำแล้วล่ะ ก็ได้พออยู่พอกินแล้วล่ะ สามตัวแล้วมื้อนี้ ก็ถือว่าหมาน ถือว่าคุ้มแล้วครับ เดี๋ยวไปเก็บปลาค่อตัวมันตกลงไปข้างล่างนี่ก่อน ตัวที่ยิงได้เมื่อกี้นี่ ลงไปทั้งกระบอกทั้งปลาเลย เก็บไปกลับบ้านกันครับ มันค่ำแล้วล่ะ ฝากไว้อีกรอบนึงนะครับเด้อ เสียงผมนี่ได้ยินชัดบ่ ได้ยินแฮงบ่ ถ้าแฮงหรือว่าชัดเจนก็ หรือว่าเป็นจั่งใดก็คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยครับ ผมจะได้ปรับปรุง สิโยนลงไปใต้พุ้นแล้วเด้นี่ ปลานี่ ผมสิได้ปรับปรุงครับ เดี๋ยวผมลงไปเอาปลาแล้วก็ไปสรุปผลงานแล้วก็สรุปแต้มแล้วก็กลับบ้านครับ ไปครับ เดี๋ยวปลามันสิลงไปน้ำอีกก่อน ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ค่ำแล้วครับ ก็ค่ำเติบแล้วล่ะ เหลืออีกประมาณบ่พอคืบก็ตกภูแล้ว ตะเว็น <laughs> ก็ประมาณ 4-5 โมงแลงแล้วล่ะครับ ก็มาสรุปผลงานกันนะครับเนาะ นี่ก็ได้สามตัวครับ นี่ตัวแรก ตัวนี้ตัวแรก ตัวที่สอง อันนี้ปลาค่อนี่ผมคิดว่าน่าสิมี 8 ขีด 9 ขีดอยู่ หรืออาจสิโลหนึ่งพุ้นล่ะครับ หนักเติบอยู่ น่าสิเป็นโลพุ้นล่ะ ตามเบิ่ง ม่วนออกโลกครับนี่ มีแต่ขี้ดิน ตกต้นมะขามที่เพิ่น ห้อยไว้เทิงต้นมะขาม ก็เปรียบเทียบใส่กับท่อ 2 นิ้วเนาะ ก็พุ้นเด้อครับ บ่น้อยๆ เด้อนี่ เปรียบเทียบใส่กับท่อ 2 นิ้ว ตัวใหญ่อยู่เด้อนี่ น่าสิ 8-9 ขีดหรือเป็นโลแล้วครับ ขาดโลก็บ่หลายดอก นี่ก็ตัวที่สอง ตัวที่ยิงไกลๆ นะครับนี่ ปลานิลสองตัวก็ได้มาจากคลองหลังบ้านเนาะ จากคลองหลังบ้านเฮา ครับ นี่ครับ นะครับ เปรียบเทียบใส่ท่อ 2 นิ้ว บ่รู้ว่าไหน กล้องอยู่เทิงหัวครับ บ่รู้ว่าจะถ่ายถืกบ่ถืก ครับ มากับปืนศูนย์อันเก่าครับ อันแม่นอันหมานเฮา ตัวนี้ ตัวหมานเลยล่ะ ตัวใหม่มันบ่หมานครับ เบิดพื้นเสี้ยวออกแล้ว ยิงก็บ่หมานครับ คลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ ครับ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ผมนำเด้อครับเด้อ ผู้ที่เข้ามาเบิ่งใหม่ครับ กดติดตามให้ผมแน่ ช่วยกันกดติดตามแน่ แชร์ไปให้หมู่เพิ่นได้รับชมนำแน่ ถ้าเพิ่นมักคลิปแบบนี้ก็ไว้เพิ่นมาติดตามให้ผมแน่ครับ นี่ก็ไปส่ำนี้ครับเนาะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ แจ๋ว